คุณกำลังอยู่ในซีรีส์เฝ้าเดี่ยว 40 วันสู่ชีวิตที่มีชัยชนะอย่างครบบริบูรณ์ทุกด้าน วันนี้เป็นวันที่ 17 ของ 40 วันนะครับ เฝ้าเดี่ยวเมื่อวานเราติดตามชาวยิวเดินทางมาถึงเขาซีนายแล้วนะครับ แต่เฝ้าเดี่ยววันนี้ ผมขอหยุดไว้ตรงเขาซีนายก่อน แล้วย้อนกลับไปตอนแรกของหนังสืออพยพก่อนนะครับ เนื่องจากผมได้เปิดเจอข่าวใน YouTube ที่พูดถึงหลายๆประเทศกำลังเริ่มกักตุนอาหารกัน เพราะอาจจะเกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 ไม่ปีนี้ก็ปีหน้า ผมจึงอธิษฐานถามพระเจ้าเกี่ยวกับเรื่องนี้ และพระวิญญาณบริสุทธิ์ ก็ไม่ได้ตอบนะครับว่าจะปีไหน แต่ว่าทรงนำให้ผมย้อนไปอ่านหนังสืออพยพบทที่7ถึง11 เป็นเรื่องที่โมเสสไปเจรจากับฟาโรห์ให้ปล่อยทาสชาวยิวออกจากอียิปต์ ฟาโรห์ดื้อไม่ยอมจึงถูกภัยพิบัติทยอยถล่มอียิปต์ จนในที่สุดฟาโรห์ก็ยอมปล่อยชาวยิวไป และพระเจ้าก็ทรงนำชาวยิวเข้าไปในถิ่นทุรกันดารเพื่อไปตั้งหลักที่เขาซีนาย จากนั้นก็จะพาเข้าคานาอันนะครับ พี่น้องที่รักถึงตรงนี้ผมก็มีคำถามคือ ทำไมพระเจ้าต้องส่งภัยพิบัติลงมาถึง10อย่าง แล้วทำไมชาวยิว ในอียิปต์ไม่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติเลย ทำไมพระเจ้าให้ชาวยิว ทาเลือดแกะที่วงกบประตู แล้วก็ไม่ถูกภัยพิบัติสุดท้าย คือไม่ถูกพิพากษาถึงตาย คำถามสุดท้าย ภัยพิบัติที่เกิดในอียิปต์ จะเป็นภาพสะท้อนถึงภัยพิบัติในยุคนี้หรือไม่อย่างไร แล้วคริสเตียนจะเป็นอย่างไร ในยุคภัยพิบัติ4อย่างขณะนี้ ซึ่งตรงกับหนังสือวิวรณ์ ภัยพิบัติในยุคนี้ได้แก่อะไรบ้าง ก็ได้แก่ 1. ภัยพิบัติธรรมชาติเช่นแผ่นดินไหวในที่ต่างๆน้ำท่วมสึนามิ 2. ภัยพิบัติโรคระบาด อย่างเช่นโควิดที่กระทบไปทั่วโลก 3. ภัยพิบัติจากสงครามที่กำลังจะลุกลามเป็นสงครามนิวเคลียร์ 4. ภัยจากการกันดารอาหารเศรษฐกิจตกต่ำทั่วโลก พี่น้องครับขอให้คุณกดสต็อปชั่วขณะแล้วใคร่ครวญดูว่าภัยพิบัติที่เกิดกับอียิปต์เพราะฟาโรห์ดื้อดึง เกี่ยวข้องอะไรกับภัยพิบัติที่กำลังเกิดบนโลกในขณะนี้หรือไม่อย่างไร ลองอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ดูนะครับ ติ๊กตอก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  ปิ้ง เอาละครับพี่น้อง ถ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์เปิดเผยสำแดงอะไรให้คุณได้รู้ก็จดลงสมุดเฝ้าเดี่ยวไว้นะครับ สำหรับผมเลมาที่ได้รับก็คือ ฟาโรห์ควบคุมชาวยิวให้เป็นทาส ก็เปรียบเสมือนซาตาน ควบคุมชาวโลกให้อยู่ในความบาป พระเจ้าใช้ภัยพิบัติ10อย่าง เพื่อบีบบังคับให้ฟาโรห์กลับใจยอมปล่อยทาสชาวยิวออกมา มันก็เปรียบเสมือนพระเจ้ากำลังใช้ภัยพิบัติ4อย่างในยุคสุดท้ายนี้ คือภัยธรรมชาติโรคระบาดสงคราม และการกระดานอาหาร ตามหนังสือวิวรณ์เพื่อมาบีบให้ซาตานยอมปล่อยชาวโลกที่มันควบคุมด้วยความบาปเอาไว้ คุณรู้ไหมครับว่าภัยพิบัติ10อย่าง มุ่งไปที่ทำลายเทพเจ้าหรือพระต่างๆที่ชาวอียิปต์บูชาเป็นรูปเคารพ ตัวอย่างเช่นแม่น้ำไนล์เป็นเลือด ก็เพราะชาวอียิปต์บูชาแม่น้ำไนล์ เขา มองว่าเป็นเทพเจ้า เทพหนึ่ง ที่พวกเขาบูชากันนะครับ และทุกๆภัยพิบัติใน10อย่างก็ล้วนมุ่งไปที่ทำลายเทพเจ้าที่ชาวอียิปต์นมัสการ คราวนี้มาดูภัยพิบัติ4อย่างในยุคสุดท้ายตามหนังสือวิวรณ์เช่น ภัยธรรมชาติน้ำท่วมแผ่นดินไหวสึนามิทำให้คนตายมากมาย ตรงนี้เพื่อทุบทำลายอะไรครับ น่าจะเป็นการพิพากษาเมืองนั้น ที่มีความบาปเยอะนะครับเช่น ตอนที่เกิดสึนามิถล่มเกาะภูเก็ต คุณรู้ไหมครับว่าตอนนั้นชายหาดป่าตองมีแต่นักท่องเที่ยวต่างชาติ ที่มาทำผิดศีลธรรมทางเพศมีผับมีบาร์มากมายเต็มไปหมด คล้ายๆกับเมืองโสโดมกัมมราที่ถูกไฟกำมะถันจากฟ้าส่งที่พระเจ้าส่งลงมาเผาทำลายย่อยยับเพราะคนทำบาปกันเยอะ คนที่รอดก็คือพระเจ้ายังให้โอกาสกลับใจนะครับ ส่วนโรคระบาดโควิด พระเจ้าทุบทำลายอะไร ถ้าเรามาดูผลกระทบช่วงโควิด ทุกประเทศก็ต้องล็อกดาวน์คนก็ต้องเก็บตัวกันอยู่ในบ้าน อาจารย์เปาโลกล่าวไว้ในฟิลิปปีบทที่3ข้อ19ที่กล่าวว่า ปลายทางของพวกเขาคือความพินาศ พระของเขาคือกระเพาะอาหาร เขาโอ้อวดในสิ่งที่น่าอับอาย พวกเขาคิดแต่เรื่องทางโลก เห็นไหมครับพี่น้อง ชาวโลกขณะนี้กำลังคิดถึงแต่เรื่องทางโลก นั่นก็คือพระของเขาเป็นกระเพาะอาหาร ชาวโลกเอาแต่ปนเปื้อตัณหาของเนื้อหนัง เพราะหลงรักโลกและสิ่งสารพัดในโลก ก็เลยเดินทางไปไหนไม่ได้ ถูกล็อกดาวน์เก็บตัวอยู่แต่ในบ้าน และก็เป็นการทุบทำลายพระที่เป็นเงินทองด้วยนะครับ คุณรู้ไหมครับว่า ใน3ปีที่เกิดโควิด ก็ทำให้หลายๆประเทศเป็นหนี้กันมหาศาลเลยนะครับ ประเทศไทยก็มีหนี้ครัวเรือน พุ่งสูงถึง 90% คนไทยตั้ง20 กว่าล้านคนเป็นหนี้กันหมดนะครับ โดนยึดบ้านยึดรถกันเป็นแถวเลย รถจอดที่ลานประมูลหลายแสนคันเลยนะครับ นี่เป็นการทุบทำลายพระเงินทอง ที่ชาวโลกบูชากัน กลายเป็นหนี้กันไปทั่วโลก อเมริกายิ่งหนี้ มากที่สุดมากกว่าใครๆ จีนก็เป็นหนี้จากอสังหาท่วมตัวเช่นกัน โรคระบาดโควิดก็คือภัยพิบัติที่มาทำลายพระของกระเพาะ คือความสนุกสนานเกินขอบเขต และ ทำลาย พระ ที่เป็นเงินทองนะครับ แล้วภัยสงครามล่ะครับ สงครามโลกครั้งที่ 3 อันนี้เป็นการพิพากษาถึงตายนะครับ สงครามนิวเคลียร์ก็จะตายกันเยอะ อาจจะ2ใน3ของโลกเลย คุณรู้ไหมครับว่าหลังสงครามโลกก็จะมีฝุ่นนิวเคลียร์ปกคลุมไปทั่วโลก หลายๆพื้นที่ก็จะเพาะปลูกไม่ได้นะครับ น่าจะเป็นช่วง 7 ปีกรียุคในหนังสือวิวรณ์ เพราะจะขาดแคลนอาหารกันไปทั่วโลก คนที่ยังรอดตายจากสงครามนิวเคลียร์ ก็จะเจอปัญหาเรื่องการขาดแคลนอาหารนะครับ ภัยพิบัติทั้ง 4 อย่าง ก็เพื่อที่จะทุบทำลายพระของคนในยุคนี้นั่นเอง แบบเดียวกับทำลายเทพเจ้าหลายๆองค์ของอียิปต์ไงล่ะครับ แต่พี่น้องครับถ้าคุณเป็นคริสเตียนคุณไม่ต้องกลัวจนเครียดนอนไม่หลับนะครับ คุณทราบไหมครับว่า ขณะที่พระเจ้าส่งการพิพากษามายังอียิปต์ ชาวยิวไม่โดนนะครับ พวกเขาก็อยู่ได้อย่างปลอดภัย ทั้งภัยพิบัติ10 อย่างก็ไม่ได้กระทบอะไรกับชาวยิวเลยนะครับ จนกระทั่งภัยพิบัติสุดท้าย ของอียิปต์คือความตาย พระเจ้าก็ให้ชาวยิวเอาเลือดแกะมาทาที่วงกบประตู แล้วทูตมรณะภัยพิบัติด้านความตายก็ผ่านพวกเขาไป และโมเสสก็ได้พาพวกเขาออกจากอียิปต์ได้เห็นไหมครับพี่น้อง ตรงนี้เล็งถึงอะไร สำหรับคริสเตียนเรานะครับ เมื่อเราเชื่อในเลือดแกะของพระเจ้าคือโลหิตพระเยซูคริสต์ที่กางเขน เราก็รอดจากการถูกพิพากษา เราจะไม่ตายในสงครามนะครับ แต่ว่าก็อย่าประมาทนะครับ เพราะถ้าคุณยังมัวหลงละเลงกับเนื้อหนังที่รักโลก หรือ สิ่งสารพัดในโลก หรือยังบูชาเงินทองเป็นพระเจ้า จนถึงขั้นเลิกเชื่อเลิกติดตามพระเยซู มันก็เปรียบเหมือนชาวยิวที่ไม่ได้เอาเลือดแกะมาทาวงกบประตู ก็จะไม่รอดนะครับ ส่วนชาวโลกที่ไม่เชื่อพระเยซู ก็ไม่รอดกันอยู่แล้วล่ะครับ ถ้าใครรอดตายจากสงคราม ก็ต้องอยู่แบบอดอยาก แล้วพระเจ้าก็จะส่งคริสเตียนเราไปประกาศครับ สรุปก็คือพระเจ้าให้เกิดภัยพิบัติ4อย่างตามหนังสือวิวรณ์ ก็เพื่อทำลายพระของคนในยุคนี้ คือการหลงรักโลกและสิ่งสารพัดในโลก และพระเจ้าก็ทำลายการบูชาเงินทอง คุณรู้ไหมครับว่าเวลาเกิดสงคราม เงินกลายเป็นเศษกระดาษที่ไร้ค่าไปเลยนะครับ คนที่เคยบอกว่าเงินคือพระเจ้า ก็จะไม่เหลืออะไรเลย นี่คือการบีบบังคับให้ซาตานยอมปล่อยชาวโลกที่มันควบคุมอยู่ เป็นการ ทำให้ชาวโลกสำนึกได้ แล้วก็หัน กลับใจหันมาหาพระเจ้า และ ทำให้พวกเราคริสเตียน ที่ บางคนอาจจะมัวหลงรักโลกหรือสิ่งสารพัดในโลกบูชาเงินทองเพื่อตอบสนองตัณหาของเนื้อหนัง ก็จะได้กลับใจหันมาดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณ เลิกดำเนินชีวิตตามเนื้อหนังนะครับ พี่น้องที่รัก พระเจ้าต้องการให้คุณและผมละทิ้งการหลงรักโลกและสิ่งสารพัดในโลก เลิกบูชาเงินทองเป็นพระเจ้าได้แล้ว แล้วก็หันมาใช้เวลาติดสนิทใกล้ชิดพระเจ้ามากขึ้น เพื่อจะ ได้รับสัญญาณการทรงนำชัดเจนว่าพระองค์จะนำทาง ไปทางไหนในถิ่นทุรกันดารของปีนี้และปีหน้า เพื่อเราจะได้เข้าคานาอันที่อุดมสมบูรณ์นะครับ คุณอย่าเข้าใจผิดนะครับว่า มารับการเปลี่ยนแปลงอุปนิสัยและทัศนคติแล้ว จะได้เข้า คานาอันที่อุดมสมบูรณ์ แล้วก็จะร่ำรวยมั่งคั่งเป็นมหาเศรษฐี ไม่นะครับไม่ใช่อย่างนั้น คานาอันหมายถึงสภาวะที่ไม่ขัดสนขาดแคลนทั้งด้าน มิติฝ่ายวิญญาณและทางกายภาพ และจะมีล้นเหลือไปช่วยคนอื่นได้ แต่ว่า ล้นเหลือของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันนะครับ คุณอย่าไปเปรียบเทียบกับใครๆ พระเจ้ามีเอกสิทธิ์ที่จะอวยพรให้แต่ละคน แตกต่างกันไป แล้วก็อย่าน้อยใจพระเจ้านะครับ คือจุดประสงค์ที่พระเจ้าทรงนำเราเข้าคานาอันและมีล้นเหลือ ก็เพื่อชีวิตเราจะเป็นพรให้แก่คนอื่นได้ อาจจะเป็นพรเล็กๆให้คนในครอบครัวไม่กี่คน หรือเป็นพรใหญ่ให้คนทั้งประเทศ อันนี้ก็แล้วแต่น้ำพระทัยพระเจ้าสำหรับแต่ละคนนะครับ แต่สิ่งสำคัญก็คือจะมีล้นเหลือเพื่อจะได้ไปช่วยจิตวิญญาณคนให้ได้ความรอด อาจจะเป็นคนในครอบครัวหรือในชุมชน หรือในจังหวัดหรือทั้งประเทศ ด้วยการประกาศข่าวประเสริฐ พระเจ้าก็จะนำคุณออกจากถิ่นทุรกันดาร ไปเข้าคานาอัน เพราะจุดประสงค์คือไปเป็นพระพรแก่คนอื่นนะครับ แต่ก่อนเข้าคานาอันคุณก็ต้องสอบผ่านข้อสอบหลายๆข้อในถิ่นทุรกันดารซะก่อนนะครับ รีบเข้ากระบวนการสร้างสาวกด้วยกัน รับการเปลี่ยนแปลงนิสัยและทัศนคติจากพระเจ้า หรืออย่างน้อยๆก็ติดตามซีรีส์เฝ้าเดี่ยว40วัน ในซีรีส์นี้ไปจนจบ แล้วก็จะได้มีโอกาสเข้าคานาอันด้วยกันนะครับ ถึงตรงนี้ ให้คุณใคร่ครวญและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ดูว่า คุณได้รับเลม่าใกล้เคียงกับผมไหมครับ พิมพ์เลข1ถ้าพระเจ้าตรัสกับคุณคล้ายๆกับผม พิมพ์เลข2ถ้าคุณคิดว่าไม่ใช่ พิมพ์เลข3ถ้าคุณไม่แน่ใจ เอาละครับพี่น้องพรุ่งนี้เราจะมาใคร่ครวญกันต่อว่าชาวยิวอยู่ที่เขาซีนายทำอะไรกันเป็นเวลา1 ปี พระเจ้าให้พวกเขาทำอะไร และพวกเขาตอบสนองอย่างไร แล้วมันก็จะเป็นแนวทางการดำเนินชีวิตคริสเตียนของพวกเรานะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ให้กดไลค์ถ้าใช่ก็ให้กดแชร์นะครับขอพระเจ้าอวยพร